เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะช่างเชียนขอบคุณพี่ปัญญานะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ ช่างเชียนจากทองผาภูมินะคะ มาออกรถที่เต็นท์สมบัติแล้วนะคะของหนูเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคันเนี้ย
โอ้น่าจะเป็น10แล้วมั้งครับ
โอ
แนะนำลูกค้ามาด้วย
้นี่ ไม่ใช่แค่ช่างเชียนนะคะนี่พี่ปัญญาด้วยใช่บริการดีนะ
บริการดีครับ รถสวยครับ
นี่เหตุผลที่ติดใจเต็นท์หนู
ใช่รถมีคุณภาพ
คุณภาพดีนะคะนี่ของพี่ปัญญารับ
ครับผม
พร้อมใช้งานเลย
พรุ่งนี้ นี่
พร้อมใช้งานเลยออกปุ๊บทำงานได้เลยครับ
ของช่างเชียนรับวันนี้นะคะ ใช่ของพี่ปัญญารับพรุ่งนี้
หาเงินได้เลย
นี่ออกรถคู่กันไปเลยนะคะ ออกพร้อมปุ๊บพอมีงานนะคะรถของเราทำให้พร้อมนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเนาะ
สวยครับสวยสวยสวยครับ
ครับ
ใช่
มั่นใจในคุณภาพ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค